สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผม ZSilver ครับ กับในรายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับผม บิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์ครับแมนเชส เตอร์ซิตี้เปิดเอติฮัดสเตเดียม
Welcome to the Etihad Stadium.
ต้อนรับการเยือนของลิเวอร์พูลครับ
Will you please welcome Liverpool and your
ทั้งสองทีมนี้นะครับมีโปรแกรมที่จะเจอกันนะครับ
Manchester City?
แต่ก่อนหน้านั้นนะครับในเกมลีกทั้งสองทีมก็ชนะมาได้นะครับ
Manchester City line up today. Number 2,
สำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับชนะทางด้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมา 0-1 นะครับ
Kyle Walker. Number 14, Aymeric Laporte.
ส่วนทางด้านลิเวอร์พูลนะครับแชมป์เก่านะครับชนะทางด้านเวสต์แฮมมา
Number 22, Benjamin Mendy. Number 17, Kevin De Bruyne.
2-1 นะครับ ซึ่งเป็นนัดที่บอกเลยว่าดีโก้โจต้าซูเปอร์ฮีโร่เลยครับ
Number 20, Bernardo Silva. Number 26,
ในวันนี้ครับก่อนที่จะถึงนัดนี้ทั้งสองทีมรู้สึกว่าจะเตะกับ
Riyad Mahrez. And number 7,
จะเตะในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับผม
Raheem Sterling.
ทั้งซิตี้ทั้งลิเวอร์พูลเลยนะครับก็คือว่ากำศึกหนักพอสมควรครับทั้งสองทีมนี้นะครับผม แทบไม่ได้พักหายใจกันเลยทีเดียวเชียว ใครที่เข้ามาดูและยังไม่กดติดตามช่อง YouTube ZSilver นะครับปุ่มแดงๆอยู่ข้างล่างกดติดตามได้เลย ก็โคจรมาเจอกันสักทีแล้วครับผมสำหรับทางด้านทีมลุ้นแชมป์ในปีนี้กับทีมที่จะลุ้นป้องกันแชมป์ในปีนี้ครับ สำหรับทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดที่3นะเขาจะเจอกับโอลิมเปียกอสนะครับส่วนลิเวอร์พูลต้องเจอกับอาตาลันตาแล้วเรามาดู line up ของเจ้าบ้านกันก่อนเลย แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับมาระบบ 4-3-3 ครับวันนี้ฟารันตอเรสยืนตำแหน่งหน้าเป้าและดู line up ของลิเวอร์พูลครับ ลิเวอร์พูลมาในระบบ 4-3-3 เช่นเดียวกันครับ ทางด้านเตียโกซิบากลับมาลงสนามอีกครั้งหนึ่งนะแล้วก็วันนี้ไม่มีฟาบินโยแล้ว ก็ทางด้านเซนเตอร์แบ็กนะครับค่าตัว ไม่รู้แหละว่าแพงที่สุดในโลกหรือเปล่าน่าจะแพงที่สุดในโลกช่วงนี้ปะไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเป็นฟานไดนะครับ กองหลังที่ดีที่สุดในโลกคนหนึ่งเลย เกมเริ่มครับทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับบุกจากซ้ายไปขวาครับมาในชุดสีฟ้าอ่อนนั่นเองครับ เบอร์นาร์โดซิลบาต้องคืนมาก่อนที่ราปอกครับวันนี้ราปอกยืนเซนเตอร์แบ็กคู่กับทางด้านดิอาสนะครับผม ฟาร์รานตอเรส เปลี่ยนข้ามมาที่ริยัตมาเลสครับ ตบให้มาวอลเกอร์ยกมาเควินเดอะบอยส์เอาบอลลงให้กับทางด้าน ริยัตมาเลสเจอปั๊มแต่ก็ยังไปได้อยู่มาเลส เปิดยัดครับ มาเลส และกาลาชาครับวอลเกอร์ดึงจังหวะรอวอลเกอร์ รอก่อนครับวอลเกอร์ยังไม่เปิดครับรอเพื่อนมา ใกล้ๆกว่านี้ครับแต่ก็เจอทางด้านซาดิโอมาเน่ครับเข้าเทคแล้วเขาก็ทำบอลลั่นและเป็นบอลทุ่มของลิเวอร์พูลครับ ซาดิโอมาเน่ โรเบอร์สันให้ที่วานาดุมโกเมสให้กับมาติช อาริซงยกมาครับให้กับเตียโกซิบามาแฮนเดอร์สันครับ แฮนเดอร์สันจะให้โอ้โหลูกนี้ครับคนละช่องเลยครับผม ดักได้แล้วทางด้านลิเวอร์พูลได้ครองเกมนะครับโรเบโตเฟมิโน มองหาเพื่อนไม่มายกมาที่เฮนเดอร์สัน จอร์แดนเฮนเดอร์สันตรงกลางครับคืนที่โรเบโตเฟมิโนเอาบอลลงแล้วปาดมาไม่ถึงไวนาดุม ถือว่าเป็นการเข้าทำได้อย่างสุขุมนุ่มลึกครับผมดุเดือดเลือดพล่าน นะฮะ ซิตี้จะได้สวนหูสวนกันมันมากเกมนี้ริยาดมาเลส คืนที่วอลเกอร์เข้ากลางมาที่เควินเดอะบอยส์ หักกลับให้กับริยาดมาเลสครับ มาเลสมาที่วอลเกอร์จากกระชาก วอลเกอร์ รอก่อนวอลเกอร์ เข้ากลางมาที่โรดี้ครับ วอลเกอร์ให้กับริยาดมาเลสสวยครับริยาดมาเลสมองหาชิปมาลูกหนีแม่ไวนาดุมดักได้ และเข้ากลางมาที่เฮนเดอร์สัน มาเน่เล่นกับเฮนเดอร์สัน เฮนเดอร์สันยกให้กับมาเน่ครับแม่ไม่ผ่านโรดี้ รูเบนดิอาส ให้มาที่ราป็อก ตอนนี้บอลอยู่แดนกลางครับ ฟาร์นันโตเลส ซิลวาจะพยายามที่จะจ่ายครับฟาร์นันโตเลสครับแต่ลิเวอร์พูลดักได้ก็จะชิงกันเร็วเราดูจังหวะนี้โรเบโตเฟมิโนเปลี่ยนมาให้กับซาร่าครับซาร่าบอลลงแล้วจะปาดมาก็ไม่ผ่านราป็อก ราป็อกมา รูเบนดิอาส พักอกสวยครับทางด้านเนี่ยคิวินเดอะบอยส์โอ้โหเดอะบอยเห็นเบอร์นาร์โดซิลวาครับและยกให้แม่นด้วยเบอร์นาร์โดซิลวาตบให้กับซาเตอร์ลิงคืนเบอร์นาร์โดยิงติดเซฟแถว2โรดี้บงให้กับสเตอร์ลิงราฮิมสเตอร์ลิงยิงติดบล็อกมา โอ้โหราฮิมสเตอร์ลิงวันนี้ความมุ่งมั่นทะลุร้อยเลยครับผม เป็นการเผชิญหน้าทีมเก่าอย่างโดยตรงนะสเตอร์ลิง เตียโก้ เฮนเดอร์สันให้ โรเบโตเฟมิโนให้กับจอร์แดนเฮนเดอร์สันยิงยังติดเซฟมาเหนียวทั้งคู่ผู้รักษาประตูวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นอาริซงหรือเอเดอร์สันนะครับผม โอ้โหยิงไปนี่แกโถมแล้วก็ปัดทันแหละครับ ถึงก็ต้องโวยเพื่อนครับว่ามันหลักหลวมเกินไปหรือเปล่าครับ ในการยืนตำแหน่งและเล่นลูกสูตรด้วยกันลิเวอร์พูลเตียโก้ให้กับซาร่าเข้าซ้ายซาร่าม้วนอยู่และยิงแหมเบาเกินไปครับสำหรับเอเดสัน <laughs> แล้วเตะขึ้นหน้าไม่ดีครับทางด้านซิตี้แล้วดูเกมของลิเวอร์พูลอีกครั้งหนึ่งมาเน่ยกให้กับซาร่ามงเรียบร้อย1-0จากโมฮัมเหม็ดซา
In front
ลา
to their delight.
แม่มันต้องแบบซาร่าครับเพราะว่าถ้าดีใจแกนี่ยกไม้พนมมือท่าโยคะชัดๆแหละครับผม ดูครับมาเน่เปิดมาราป็อกเลยรูเบนดิอาร์จังหวะแรกมงเคลียร์ไม่ทันล่ะครับผม แล้วบอลมันเลยมาถึงหัวโมซาลาห์ครับมงเบาๆแค่นั้นก็พอครับ โอ้ซาร่า นิ่งครับวันนี้แล้วทำ1ประตูแล้วครับโมซาลาห์ yes วู้ yes แปะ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  yes yeah yeah yeah
Underway again, Liverpool hold the aces.
Number 11, Mohamed Salah.
เบอร์นาร์โดซิลวา
Sterling.
สเตอริง
Mendy. It's with Bernardo Silva.
จังหวะนี้นะครับทางด้านซิตี้ต้องขึ้นเกมอีกครั้งหนึ่ง
Liverpool have hardly had the ball, but to their credit, they've been absolutely blistering on the counter-attack. They just sit back,
รูเบนดิอาร์ต้อง ขึ้นหลังเลยครับ
keep the ball playing, and it's really working for this team.
เอนเดอร์สัน ให้มาที่ราป็อก
Bernardo Silva.
เบอร์นาร์โดซิลบา ฟาร์นันตอเรสครับ เมนดี้ยกให้กับไรฮิมสเตอร์ลิงไม่รู้ว่าล้ำหรือเปล่าครับมุมนี้ยังดูไม่ออกสเตอร์ลิงเปิดมาก็ยังติดทางด้านมาติชครับ
City down by a goal and in need of inspiration from the corner.
ดูจังหวะอีกครั้งนึงครับโมซาลาห์ครับหม่งนี่เกือบเหมือนกันครับ ทางด้านเอเดสันนะครับผม เกือบถึงเหมือนกันแหละครับ
Played into the centre.
และยกของไม่ถึงราปอกครับติดทางด้านแฮนเดอร์สันและซาร่าได้บอลในแดนหน้าดวลกับเมนดี้
Possibility.
ซาร่าให้มาที่มาเน่มาเน่ให้กับซาร่าอ้าวทันด้วยครับซาร่าใช้ความเร็วกระชากจะหนีมาเมนดี้หรือเปล่า
Ronaldo.
ไวนาดุม ไม่ผ่านก็ยังครับ
They are on the wrong end of the scoreline.
และสวนกลับของซิตี้ ฟาร์นันตอเรส
Your overall thoughts on their current situation?
ให้กับเบอร์นาโด
Well, I have to give City 6 out of 10 so far.
คือมาที่โรดี้
They've been the nearly team.
ลาป๊อก ครับ
It's close, a bit more aggressive in midfield, get the ball into wide areas a little bit more, try and stretch the opposition.
ยกมาเมนดี้ไม่ทัน ครับผมโอ้ โหเมนดี้
Thiago.
ติอาโก้
Andrew Robertson.
ไวนาดุม โอ้โห
Liverpool free kick coming up.
ราป๊อก
Matip.
อ๋อดูมาติสครับเจอรุมครับสเตอร์ลิงพยายามที่จะบีบแต่ว่ายังแก้ไขได้ดีอ้าวและลิเวอร์พูลแล้วดูจังหวะนี้ ไวนาดุม
There is going to be stoppage time, but only the 1 minute.
โรเบอร์สัน ยกให้กับมาเน่แล้วลูกนี้ไวนาดุม มาที่มาเน่รักอกแล้วเหลี่ยมมันไม่ได้ครับ มาหมดครึ่งแรกครับลิเวอร์พูลครับทีมแชมป์เก่านะครับขึ้นนำทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมท้าลุ้นแชมป์ในฤดูกาลนี้1-0แล้วครับ แหมจากคนทำประตูนี้ครับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ครับผม เปิดโดยซาดิโอมาเน่แล้วก็มงเน่งๆเข้าไปต้องไปติดตามเนี่ยว่าครึ่งหลังทั้งสองทีมนี้จะแก้เกมมาดีขนาดไหนไปติดตามครึ่งหลังกันเลยครับผมใครที่เข้ามาดูและยังไม่กดติดตามช่อง YouTube ZSilver นะครับปุ่มแดงๆอยู่ข้างล่างกดติดตามได้เลย เกมครึ่งหลังเริ่มขึ้นครับลิเวอร์พูล
With the lead, will they be able to hold on to it?
ตอนนี้ก็ขึ้นนำทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่1-0แล้วครับ โอ้แล้วยกลูกนี้ให้กับซาร่าสวยครับโมซาลาห์ เข้ากลางมา เทรนาโนให้เฮนเดอร์สัน เฟมิโนมาที่เทรนาโน เฟมิโนให้จอร์แดนเฮนเดอร์สันเฮนเดอร์สันเอาบอลลงเฮนเดอร์สันรอเพื่อนเติมแล้วยิงเองนะเฮนเดอร์สัน โอ้โหไม่มีใครเติมยิงเองสักเลยครับจอร์แดนเฮนเดอร์สัน และดูยกสวยด้วยลูกนี้ริยาดมาเรสล้ำหน้าครับ ดูภาพช้าภาพ slow motion อีกทีครับแม่ล้ำจริงๆครับทั้งตัวและหัวใจครับนี่ขาด้านซ้ายของมาเลยครับเหยียบย่ำไปแล้วครับผม ไม่ต้องมี VAR นะครับเกมฟีฟ่า 21 ก็จับล้ำหน้าได้เป๊ะมากๆแหละครับ ก็มันเกมแหละครับผมมันคือเกมนะครับ <laughs> ถ้ามันผิดพลาดนี้ก็คงจะฮาน่าดูเลยครับ มาติส วันนี้เล่นชิวครับมาติส เตียโก้ให้ที่มาติส เตียโก้ เกือบโดนมันโอ้โหแล้วบีบสูงมากครับลาป็อกนี้บีบขึ้นสูงจริงๆครับ รู้สึกว่า โอ้โหไล่กันแบบทั้งแผงเกมลุกเกมรับไล่หมดเลยครับบีบสูงจริงๆครับเมื่อกี้เราเห็นลาป็อกครับบีบอย่างกับหน้าเป้าและโรดี้ออกครับและกุนเดอกัน ลงมาแทนครับผม คือ โอ้โหแล้วดูเปิดก่อนครับแม่ ยังไม่ผ่านโรเบอร์สันซาร่าเอาบอลลงได้ด้วยซาร่า จะ speed ได้หรือเปล่าซาร่า ดวลกับเมนดี้ครับเมนดี้พยายามที่จะวิ่งไล่อยู่ซาร่ากระชากไปซาร่ายังไงซาร่ามองหา โรเบโตเฟมิโนซ้ายจะจ่ายไม่ได้ติดลาป็อกครับอ้าวสวนกลับของซิตี้ราป็อกให้กับเควินเดอะบอยส์ยกมาที่ราฮิมสเตอร์ลิงเอาบอลลงได้สวยครับสเตอร์ลิง มาที่เบอร์นาโดเห็นเบอร์นาโดยังไม่จ่ายคืนมาก่อนกุนโดกันยกให้เควินเดอะบอยบอลเล่ติดเซฟ แม่น่าจะล้ำหน้าครับเควินเดอะบอย เต็มเต็มเลยครับผม ถือว่าโจโกเมสครับดันลายแผงเกมรับขึ้นมาแล้วก็เช็คลายหน้าได้
Substitution for Manchester City, coming off the pitch, number 22, Benjamin Mendy, to be replaced by number 27, Joao Cancelo.
ทัน เปลี่ยนตัวผู้เล่นเลยครับผม เอากันเซโลนะครับลงมาแทนเมนดี้แล้วก็ ทางด้านเกอิต้าเนี่ย ลงมาแทน ติอาโก้ครับนาบีเกต้า รูเบนดิอาสครับผม หน้าแกง่วงๆเหมือนกันนะสำหรับรูเบนดิอาส ยกมาสเตอร์ลิงพักอกสเตอร์ลิงยกให้กับเบอร์นาโดมงเข้ากลางเควินเคซุสครับ ก็น่าจะลงมาแทนเฟรานตอเรสครับผมโอ้โหบีบสูงมากบีบเร็วมากครับแน่จนทางด้านน่ะ โอ้อาริซงต้องเตะออกข้างไว้ก่อนเลยครับผม เจมส์มิลเนอร์นะครับ ลงมาแทนไวนาดุมลิเวอร์พูลอาจจะเล่นเกมรับจ๋าแล้วแหละครับผม ส่งทางด้านมิลเนอร์ลงมา มิติในการเล่นเกมลุกอาจจะน้อยลงนิดนึงแหละครับ วอลเกอร์ให้มามาเลสยกมาลูกนี้มาติดมงครับเป็นเตะมุมของแมนเชสเตอร์ซิตี้ ลิเวอร์พูลขึ้นนำก็จริงนะครับแต่เจอแมนเชสเตอร์ซิตี้นี่ บุก pressing ใส่อย่างต่อเนื่องเลยแหละครับ น่าสนใจจริงๆครับในเกมนี้ เปิดโค้งขึ้นมาราป๊อกมงไม่ถึงครับแถว2เป็นสีอะไรเป็นสีฟ้าครับเป็นอิลคายกุนโดกัน เควินเดอะบอยส์ ยังไปอยู่แม่แต่โจโกเมสจะไม่ออกเลยครับผม แต่ก็เจอเควินเดอะบอยจิ้มครับแม่นี่คือการ pressing สูงจริงๆนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้
Substitution for Liverpool coming off the pitch,
โมซาลาห์ครับออกแล้วชาคิรี่ลงมาแทนครับโอ้โหแล้วทาคุมิมิ
number 11, Mohamed Salah.
นามิโนะนะครับไม่ได้ลงแน่นอนครับในเกมวันนี้
Coming onto the pitch, number 23, Xherdan Shaqiri.
อาริซงเปิดขึ้นมาชาคิรี่มงให้เกต้าแฮนเดอร์สันยก ที่โรเบอร์สันครับ จะยกก็ยังติดโรเบนดิอาร์แต่บอลมันเข้าทางลิเวอร์พูลแล้วดูแทงลูกนี้โรเบโตเฟมิโน ให้มา มิลเนอร์แฮนเดอร์สันให้นาบีเกต้าครับได้เดียวเดียวแล้วเกต้ากระชากมาเพื่อเปิดมุมและใจแฮนเดอร์สัน เรียบร้อย2-0จากจอร์แดนแฮนเดอร์สันจอร์แดนแฮนเดอร์สัน โอ้สุดติ่งกระดิ่งแมวครับแม่มุกนี้คำนี้นี่มันต้องยุค ไหนเนี่ยโอ้โหดูแฮนเดอร์สันครับปล่อยบอลไหลไป
From there.
ไม่ยิงจังหวะแรกครับนี่ครับตั้งไหลไปทั้ง2ก้าวครับแล้วก้าวที่3ก็ต้องยิงแล้วแหละครับจอร์แดน แฮนเดอร์สัน
Followed his every command,
โอ้นี่เจงคอปดีใจแบบจัดๆเลยครับแม่ น่าจะเป็น Man of the Match ในเกมวันนี้ด้วยครับสำหรับจอร์แดนแฮนเดอร์สันครับ โอ้โห
Goal for Liverpool,
สุดๆไปเลยครับจอร์แดนแฮนเดอร์สัน
number 14, Jordan Henderson.
โอ้แล้ววันนี้การันตี3แต้มหรือเปล่าครับ บุกมากก็จริงนะแต่เจอเกมสวนกลับของลิเวอร์พูลเคาะประมาณ 4-5 จังหวะก็ถึงหน้าประตูซิตี้แล้วล่ะครับ
Too predictable.
กุนเดกัน รูเบนดิอาส เบอร์นาโดต้องคืนหลังครับราป็อก กุนเดกันให้คาบิลเจซุสมาที่สเตอร์ลิง กุนเดกันโยกมาแม่นด้วยครับแต่ล้ำหน้าครับผม คาเซโล ล้ำเต็มๆครับ ทั้งแขนทั้งขาทั้งตัวและหัวใจครับ ยกมาสวยชาคิรี่มองหาชาคิรี่ต้องคืนที่มาติสครับ อาริซงเบเกอร์ โอ้เคลียร์ทิ้งอีกแล้วครับ วันนี้อาริซงนี่เปิดขึ้นหน้าไม่ค่อยได้ครับตั้งแต่ครึ่งหลังเริ่มมา ว่าทางด้านซิตี้บุกหนักจริงๆแล้วก็ pressing สูงมากเร็วมากรวดเร็ว แบบดูเดือดเลือดพล่าน คิวเดอะบอยส์ไอ้และยิงมาติดเซฟแล้วยังเหนียวอยู่ครับทางด้านอาริซง โอ้ยิงตามน้ำของทางด้าน ควิเคซุสครับ โอ้ล้มตัวปัดด้วยมือเดียวทันด้วยครับแล้วก็ดีใจกับเสาชกเสาแทบจะพังแล้วแหละครับผม จะได้ลูกสูตรหรือเปล่าครับ ทางซิตี้ เล่นลูกสูตรด้วยเบอร์นาโดซิลบาเบอร์นาโดแหวกไปเองก็ยังเปิดติดโอ้โหเบอร์นาโดครับทำเสียของไปเลยครับลูกสูตรลูกนี้แล้วสวนกับลิเวอร์พูลครับ โรเบโตเฟมิโน ยังไม่จ่ายเฟมิโนจ่ายมาสวยครับเทรนต์อาร์โนไม่ทันครับคาเบียเกซุสถึงก่อนครับผม และดูจะได้ประตูตีไข่แตกหรือว่าซิตี้ไม่สุดท้ายก็เสียบอลให้กับลิเวอร์พูล ยกมาลูกนี้อิลคายกุนโดกันให้กับราป็อกครับ ราป็อกก็เจอบีบเหมือนกันเลยครับผมกุนโดกัน ให้มาที่เบอร์โดซิลบายกให้กับสเตอร์ลิงครับสเตอร์ลิงความไวยังมีสเตอร์ลิงแต่ว่าความยาวไม่ได้ครับ โอ้แล้วเตะมุมอีกหรือเปล่าซิตี้ ซิตี้เป็นลูกเตะมุมครับน่าจะไม่มีลูกสูตรแล้วเพราะไม่มีเบอร์นาโดซิลบาสเตอร์ลิง cross มาลูกนี้ แถว2เบอร์นาโดให้กับริยาดมาเลสปั่นโค้งติดมาติดครับสเตอร์ลิง ราฮิม สเตอร์ลิงเปิดมาแม่ก็ยังติดมาติชล่ะครับผม อ๋อติดทางด้าน นาบีเกต้าครับ ขออภัย สเตอร์ลิงเปิดโค้งมาครับ แล้วดูโรเบอร์สันเคลียร์ขึ้นหน้ามาเลยโรเบอร์สัน มาเน่เก็บได้ไหมมาเน่ปล่อยออกดีกว่าเป็นบอลทุ่มของซิตี้ครับทดเวลาบาดเจ็บ6นาทีครับผมโอ้โห นานพอสมควรครับแต่ว่าจะนานพอ2ลูกเพื่อที่จะให้ซิตี้ตีเสมอหรือเปล่าหรือว่าลิเวอร์พูลจะปิดฝาโรงล่ะครับ สเตอร์ลิงยกมาไม่ผ่านโจโกเมสมาติส คืนมาที่อาริซง มาที่มาติสมองหาอยู่ครับมาติส ต้องคืนที่อาริซงอีกครั้งหนึ่ง ก็กินเวลาพอสมควรเลยครับ อาริซงเปิดขึ้นหน้ามาไม่ได้เปิดแล้วเตะทิ้งอีกแล้วอาริซงเบเกอร์ คาเบเคซุส อู้แล้วชิงมาเควินเดอร์บอยแม่ติดแซมอาริซงครับ โอ้สุดเหนียวจริงๆวันนี้ แล้วหมดเวลาไปที่เรียบร้อยลิเวอร์พูลชนะ2-0ครับชนะเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ครับแม่เจเกนคล็อปต้องมาจับมือเป๊ปบอกว่าโอ้เกมสุดยอดมากเกมสุดยอดมากวันนี้เจเกนคล็อปไม่ใช่อันนั้นต้องบอกว่าเกมสุดยอดมากวันนี้ เป๊ปกวาร์ดิโอล่า ยังไงก็ขอบคุณเราขอ3แต้มกลับบ้านแล้วกันนะ นี่ครับ จอร์แดนเฮนสันว่าที่ Man of the Match ในเกมวันนี้ครับ เล่น 90 นาทีเต็มนะครับ มีส่วนร่วมทั้ง 2 ประตูเลยนะครับ ถึงไม่ได้แอสซิสต์ก็ตามนะประตูแรก แต่ว่าประตูที่ 2 เขาเป็นคนทำประตูครับ อย่างไรก็ตามนะอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ZSilver ด้วยนะครับ แล้วสปอนเซอร์ท่านไหนอยากเข้านะติดต่อมาได้เลยนะครับ ที่ Facebook ส่วนตัวของผมหรือไม่ก็แอดไลน์มาคุยกันได้นะครับ เจอกันใหม่นะครับนัดหน้าครับ See you.